ไปต่อกันเลยนะครับกับท่านผู้ว่าพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีครับท่านผู้ว่าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ว่าคะ
ครับสวัสดี สวัสดีครับคุณถนอมคุณจิมมี่ครับ
ครับพายุดูจะเข้ามาทางอุบลตรงๆเนี่ยนะครับท่านครับอุบลของท่านผู้ว่าเตรียมการยังไงครับท่านครับในการรับมือคราวนี้ครับ
ค่ะ
ครับในก่อนหน้านี้นะครับเรามีสถานการณ์ในเรื่องของฝนตกในพื้นที่นะครับแล้วก็น้ำสะสมลงมาในแม่น้ำมูลแม่น้ำชีก็ส่งผลให้น้ำล้นตลิ่งที่อำเภอเมืองอำเภอวารินนะครับเราก็มีการ เคลื่อนย้ายคนนะครับอพยพคน ขึ้นในจุดพักพิงนะครับซึ่งสถานการณ์มันก็มีต่อเนื่องมานะครับระดับน้ำก็เริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆเพราะน้ำสะสมนะครับนี่ยังไม่นับโนรูนะครับ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยศูนย์พักพิงเราเนี่ยวางวาง ตั้งขึ้นเนี่ยสี่สิบจุดด้วยกันนะครับโดยมีคนกระจายอยู่ใน ศูนย์ทั้งสี่สิบศูนย์เนี่ยประมาณรวมๆแล้วประมาณสัก สามพัน กว่าคนนะครับที่ที่อยู่ในศูนย์พักพิงนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับในการ ระบายน้ำนะครับเราก็จะมีการเร่งระบายน้ำในส่วนของแม่น้ำมูลโดยการประสานงานกรมชลประทานเนี่ยติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำนะครับที่บริเวณสะพานที่อำเภอพิบูลมังสาหารนะครับซึ่งตรงนั้นจะมีแก่งสะพือซึ่ง อาจจะเป็นแก่งโขดหินซึ่งทำให้เป็นอุปสรรคการระบายน้ำจึงต้องมีการติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำเพื่อเพิ่มความเร็วของน้ำเพื่อเร่งระบายสู่แม่น้ำโขงนะครับ แล้วก็
ค่ะ
เมื่อวานนี้ท่านอธิบดีกรมชลมาก็สั่งการให้มีการติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำเพิ่มเติมที่โขงเจียมนะครับที่ปลายน้ำที่ก่อนลงแม่น้ำโขงเลยอีกสองร้อยตัวนะครับ
อืม
ก็เป็นเป็นเป็นส่วนที่จะเร่งการระบายแล้วก็มีการสูบ ไฮโดรโฟลนะครับเพื่อที่จะเร่ง สูบน้ำเพื่อที่จะให้สามารถได้ไหลได้เร็วขึ้นนะครับอันนี้เป็นส่วนของการที่จะเร่งในการระบายเป็นส่วนหนึ่ง ส่วนการรับมือในเรื่องของ ผู้ประสบภัยนะครับก็ในศูนย์พักพิงทั้งหมดก็ ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ลงไปดูแลทั้งเรื่องความเป็นอยู่เรื่องของสุขภาพอนามัยนะครับสาธารณสุขแล้วก็เรื่องของ ข้าวสารอาหารแห้งนะครับรวมถึงอาหารปรุงสุกด้วย นะครับในแต่ละศูนย์ทั้งทั้งหมดก็มีการดูแล ในการรับมือของพายุโนรูนะครับที่จะกำลังจะเข้ามา ผลที่อาจจะเกิดขึ้นคือหนึ่งระดับน้ำในแม่น้ำมูลอาจจะเพิ่มสูงขึ้นน่าจะอยู่ในระดับหนึ่งเมตรจากจากระดับปัจจุบันนะครับซึ่ง
ครับ
ชุมชนที่จะต้องมีผลกระทบเพิ่มเติมเนี่ยเราได้มีการประชาสัมพันธ์แล้วก็เคลื่อนย้ายคนในบางส่วนไว้แล้วนะครับแล้วก็ประชาสัมพันธ์วันนี้ก็จะเคลื่อนย้ายเพิ่มเติม ในส่วนที่สองระดับน้ำที่เพิ่มขึ้นหนึ่งเมตรเนี่ยก็จะกระทบกับศูนย์พักพิงบางศูนย์นะครับซึ่งวันนี้ก็จะมีการย้ายผู้ที่อยู่ในศูนย์พักพิงเดิมที่ย้ายมาแล้วรอบหนึ่งนะครับ
ครับ
แต่ในรอบนั้นเนี่ย เขาอยากอยู่ใกล้บ้านที่เขาน้ำท่วม จึงต้องเป็นการตั้งจุดพักพิงอยู่ใกล้กับจุดที่น้ำเขาลงไปดูบ้านเขาได้นะครับ
ค่ะ
ทำให้ถ้าระดับน้ำเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งเมตรเนี่ยศูนย์เหล่านั้นเนี่ยก็อาจจะต้องขยับขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งจะมีการเริ่มขยับกันวันนี้นะครับในการเคลื่อนย้ายคนนั่นคือผลกระทบที่เกิดขึ้นครับ
ครับ
อืม
ศูนย์ศูนย์เหล่านี้นี่คือชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่อำเภอวารินริมแม่น้ำมูลหรือเปล่าครับท่านครับที่ที่อยู่
ทั้งสองทั้งสองฝั่งเลยครับทั้งทั้งอำเภอวารินแล้วก็อำเภอเมืองเป็นสองฝั่งแม่น้ำเลยครับ
อ๋อ อืมสามพันกว่าคนที่อยู่ในศูนย์อพยพอยู่แล้วครับ
ซึ่งเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำ ครับเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำแล้วก็เป็นพื้นที่ที่
ค่ะ
เขา ได้อยู่ชายน้ำนะครับก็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 ต้องขึ้นมาครับ
ครับท่านครับสมมติสมมติฐานสมมติว่าอย่างพายุนี่เมื่อกี้ฟังจากท่านรองอธิบดีกรมอุตุก็บอกว่าจะเข้าคืนนี้แหละนะครับรอยต่อระหว่างคืนนี้กับพรุ่งนี้นะฮะ
อืม ค่ะ เขมราฐอำนาจเนี่ยแหละค่ะ
ถ้าเราสันนิษฐานว่ามันเกิดร้ายแรงที่สุดเนี่ยนะครับจำเป็นจะต้องอพยพเคลื่อนย้ายประชาชนเจ้าหน้าที่จะต้องเข้าพื้นที่ช่วยชีวิตกันอย่างทันท่วงทีนี่เราเตรียมถึงขั้นไหนครับท่านครับในในศักยภาพความพร้อมตรงนี้
ตอนนี้ ผมผมสั่งการให้ทุกอำเภอนะครับ ได้มีการจัดตั้งเป็นจุดอพยพเร่งด่วนฉุกเฉินนะครับที่ทุกตำบลโดยใช้ที่ทำการขององค์การบริหารส่วนตำบลเป็นเป็นเป็นสถานที่ไว้ก่อนนะครับเช่นหอประชุมอะไรแต่อะไรเตรียมการไว้ก่อนและมีการประชาสัมพันธ์ล่วงหน้านะครับในพื้นที่ครบทั้ง
ครับ
ยี่สิบห้า อำเภอของอุบลเลยนะครับว่าถ้าใครไม่มั่นใจแล้วก็บ้านไม่แข็งแรงเนี่ยก็จะไปแนะนำให้เขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กกับคนสูงอายุก็ขอให้มาอยู่ที่ที่ศูนย์ของแต่ละตำบลนี้ก่อน นะครับส่วนถ้า
ค่ะ
คน หนุ่มคนสาวอยากจะอยู่เฝ้าบ้านอะไรก็สามารถอยู่ได้แต่ถ้ามีเหตุการณ์อะไรขึ้นนี่ก็สามารถเคลื่อนย้ายมาอยู่ในจุดที่จะเป็นจุดรวบรวมพักพิงไว้ช่วงฉุกเฉินได้ทันทีนะครับซึ่งให้มีอยู่ทุกตำบลครับอันนี้ได้มีการเตรียมการตัวนี้ไว้แล้วครับ
อืม สภากำลังระดม
ค่ะ
standby ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับท่านครับ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับยี่สิบสี่ชั่วโมงครับซึ่งเราได้รับความ ร่วมไม้ร่วมมืออย่างดีนะครับทั้งฝ่ายทหารฝ่ายอปพลนะครับฝ่ายท้องถิ่นฝ่ายปกครองต่างๆนี่ก็บูรณาการกันครับ
วันนี้ท่านท่านรัฐมนตรีมหาดไทยท่านอนุพงษ์เผ่าจินดาก็จะลงไปประจำอยู่ที่อุบลด้วยนะครับท่านครับ
วันนี้เปลี่ยนแผนครับลงเครื่องที่อุบลไม่ได้เช้านี้นะครับตอนนี้ท่านท่านจะต้องลงที่จังหวัดพิษณุโลกและผมกำลังจะ
อืมค่ะ
conference กับท่านเดี๋ยวนี้แล้วครับ
โอเคครับท่านครับเพราะ
อ๋อค่ะได้ค่ะ
ครับครับเลยต้องเลยต้องขออนุญาตก่อน
ว่าแสดงว่าฝนฝนเริ่มตกหนักแล้วทำให้เครื่องไปลงปกติไม่ได้นะครับท่านครับ
ครับ
อืม
ครับครับก็อาจจะไม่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 สะดวกที่จะลง บริเวณนี้เพราะว่าตอนช่วงกลับตอนเย็นก็อาจจะมีจำนวนพายุมากขึ้นนะครับก็ก็คงเปลี่ยนแผนการบินไปลงพิษณุโลกแล้วก็ใช้วิธี
อืมค่ะ
conference มาครับ
ตอนนี้ฝนตกแล้วใช่ไหมครับที่อุบลครับท่านครับที่ที่จังหวัด
ก็ ใช่ครับ ตกคลุมพื้นที่นะครับแต่แต่ไม่ถึงกับตกหนักนะครับตกแบบแบบพรมๆปล่อยๆแต่ว่ามืดครึ้มไปหมดเลยครับ
อืมนะครับพายุกำลังมานะครับเป็นทิศทาง
อืมค่ะได้ค่ะ
ครับครับ
เป็นอย่างนั้นนะครับ
ครับครับ
ขอบพระคุณท่านผู้ว่านะครับถ้าท่านมีอะไรเพิ่มเติมยังไงบอกกล่าวพี่น้องประชาชนแจ้งได้ทันทีนะครับสวัสดีครับ
ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ